ก็คมนะครับ แต่เป็นคมในระดับมีดใช้งานหนักนะครับ อันนี้เป็นมีดใช้งานหนักคมไม่ควรให้คมกริบมากครับ มีดอรัญญิกแท้แน่นอนนะครับ ตรงนี้มีการตีตาอรัญญิกแท้ครับ ของแท้แน่นอนครับ ครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ วันนี้มารีวิวแจ้งอัปเดตสินค้าเข้ามาอีกรายการนะครับ ครับอยู่ข้างหน้าท่านวันนี้คือมีดอรัญญิกครับมีดอรัญญิกกลับมาแล้วนะครับ และเป็นมีดอรัญญิกรุ่นใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าหน้าตาและรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเมื่อแกะฝักออกมาแล้วนะครับ เป็นมีดแรมโบ้อรัญญิกครับรุ่นนี้เป็นมีดอรัญญิกรุ่นใหม่นะครับ เพิ่งทำขึ้นมาใหม่รุ่นใหม่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ ทรงแรมโบ้ท่านใดครับ ชอบทรงหัวตัดทรงแรมโบ้รุ่นนี้ได้เลยนะครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับทรงแรมโบ้เลยครับ คล้ายๆปารังนะครับ แต่ว่าไม่ใช่มีดปารังนะครับ นี่ครับมีดอรัญญิกแท้แน่นอนนะครับ ตรงนี้มีการตีตาอรัญญิกแท้ครับ ของแท้แน่นอนครับ น้ำหนักการฟันนะครับ จะตกอยู่ที่ช่วงหัวเลยนะครับ ให้การฟันให้น้ำหนักการฟันที่ช่วงหัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆกันเลยนะครับครับสำหรับมีดแรมโบ้อรัญญิกรุ่นนี้ครับ ตัวนี้ครับวัสดุใบมีดนะครับ เป็นเหล็กแหนบนะครับเหล็กแหนบขึ้นรูปนะครับ ใบมีดยาว 11 นิ้ววัดทั้งส่วนปลายนี้นะครับ จนถึงโคนตรงนี้นะครับ ด้ามยาว 5 นิ้วนะครับยาวตลอดเล่มก็ 16 นิ้วนะครับ ก็สวยงามครับ สันมีดหนา 4.5 มิลนี่ครับ สันหนาๆเลยครับ เหมาะแก่การฟันไม้ใหญ่ใช้เดินป่าได้เลยครับ ใช้ทุบได้ครับ ปลายก็สามารถใช้ขุดได้นะครับ ความคมนี่ก็เปิดให้คมใช้งานนะครับ ด้ามนี่ก็เป็นด้ามไม้ประกบนะครับ นี่ครับเหล็กกันเต็มจนถึงท้ายด้ามเลยนะครับ เป็นด้ามประกบนะครับ ด้วยไม้ประดู่แดงนะครับ นี่ครับยึดหมุดมาให้3หมุดครับ หมุดนี่เป็นส่วนหนึ่งของตัวเหล็กนี่นะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดเลยนะครับ มีการห้อยเชือกตรงนี้มาครับ ท่านสามารถไปเปลี่ยนได้นะครับ เป็นเชือกห้อยมือตามที่ท่านถนัดได้ครับ น้ำหนักกำลังดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝักมีดกันบ้างครับ ฝักตัวนี้แถมฟรีครับ พร้อมมีดเลยนะครับ เป็นฝักหนังเทียมนะครับ ใช้เก็บมีดได้แต่บุหนามาเลยนะครับ นี่ครับ มีการนะครับยึดหมุดมาตรงนี้นี้ทั้งหมด 4 จุดนะครับ นี่ครับ มีการเดินตะเข็บมานะครับ แข็งแรงไม่ขาดเลยนะครับด้านล่างนะครับก็เป็น1ตัวล็อกนะครับ โดยการเป็นเป๊กกระดุมนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็เป็นรูนะครับ สอดเข็มขัดได้ อันนี้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ เข็มขัดท่านใดใหญ่นี่สบายใส่ได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ซองดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ใส่ซองแล้วก็จะสวยงามกระชับเลยนะ ท่านสามารถพกติดเอวไว้เข้าไร่เข้าสวนหรือติดบ้านไว้ใช้งานทั่วไปได้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความคมดูกันเลยครับ ว่าจะคมแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบความคมของมีดแรมโบ้อรัญญิกรุ่นนี้ดูกันเลยนะครับ ว่าความคมจะคมแค่ไหนจะลองปัดกินกระดาษดูกันเลยนะครับ ก็คมนะครับ แต่เป็นคมในระดับมีดใช้งานหนักนะครับ อันนี้เป็นมีดใช้งานหนักคมไม่ควรให้คมกริบมากครับ เพราะว่า หากท่านคมกริบมาก คมท่านอาจจะไปล้มในป่าได้นะครับ เวลาท่านใช้งานนะครับ โอเคนี่ครับ อีกทีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังสรุปท้ายคลิปดูกันเลยนะครับ โอเคครับขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปนะครับเกี่ยวกับมีดแรมโบ้ อรัญญิกรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ครับสนนราคาเพียง390 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ร้านผมส่วนใหญ่จะอิงราคานี้นะครับและมีการขึ้นราคามาจากทางอยุธยาครับแต่ผมก็ยังพยายามกดราคาเพื่อให้ลูกค้าได้ราคาที่ถูกอยู่นะครับหากมีการปรับราคาจะแจ้งให้ทราบนะครับ นี่ครับก็เหมาะกับใครเหมาะกับทุกท่านนะครับสามารถใช้ติดบ้านนะครับเอาไว้ใช้งานตัดหั่นปัดเฉือนตัดไม้ใหญ่ก็ได้นะครับไว้งานเดินป่าท่านใดที่ต้องเข้าป่านะครับก็สามารถใช้ได้ตัดไม้ใหญ่นะครับหรืองานต่างๆไว้ใช้ป้องกันตัวก็ได้นะครับใส่ติดบ้านติดรถไว้ได้ติดรถเอาไว้ใช้เป็นมีดใช้งานทั่วไปก็ได้นะครับครับสำหรับท่านใดที่สนใจครับสามารถสั่งซื้อมาได้ที่เพจ Champ Knife Shop นะครับหรือเพจมีดอรัญญิกอยุธยานะครับหรือดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปครับจะมีรายละเอียดการติดต่อในทุกช่องทางนะครับแล้วก็ขอย้ำเตือนว่าตอนนี้มีดอรัญญิกมีของมาบางรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนี้ครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ สำหรับท่านใดครับสนใจสั่งซื้อก็อย่าคิดนานนะครับเดี๋ยวสินค้าจะหมดซะก่อนเดี๋ยวได้รอนานเหมือนครั้งที่ผ่านมาแน่นอนครับครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาและกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมมาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ